อ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องอ่า เหมือนห้องรับแขกนะครับผมอ่าห้องรับแขกต่างๆเป็นอ่า บรรยากาศเอาไว้สูดอากาศชมวิวข้างนอกนะครับอ่าไว้เรามาพักผ่อน อะไรประมาณนี้ <laughs> อ่าคฤหาสน์นี้เราสามารถ save ได้เหมือนเปลี่ยนแบบเป็นบ้านเราด้วยครับอ่ามันมีที่ save ด้วยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่าคฤหาสน์ VIP นะครับผมเป็น คฤหาสน์ส่วนตัวนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับโอเค ก็จะเป็นคฤหาสน์ส่วนตัว VIP นะครับผมอ่าเอาไว้ให้เราได้พักผ่อนเพลินตากันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะกลับขับรถเข้าไปรีวิวกันนะครับโอเคไปเลย อ่าอารมณ์แบบว่าเรามาพักผ่อนนะครับผม <laughs> ไปครับ อ่านี่ก็จะไปนะครับโอเค อ่าทางเข้าบ้านนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโครงการใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีรถหรูจอด อ่าจอดอยู่เต็มโรงรถไปหมดเลยทั้งหมดมีแค่สามคันนะ อืมแล้วเราก็จะลงตรงนี้แม่งเลย อ่านี่ก็จะเป็นจอดลานจอดรถนะครับสำหรับคฤหาสน์ของเรา อ่าประตูก็จะอยู่ทางนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องอ่า เหมือนห้องรับแขกนะครับผมอ่าห้องรับแขกต่างๆอ่าตรงนี้ก็จะมีสนุกไว้ให้เล่นคลายเครียดด้วยนะครับอ่า เราสามารถเล่นสนุกได้นะ อ่าส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นอ่า บรรยากาศเอาไว้สูดอากาศชมวิวข้างนอกนะครับอ่าไว้เรามาพักผ่อน อะไรประมาณนี้ <laughs> อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีผู้คนมาพักผ่อนด้วย อ่าผู้คนก็จะเป็นแต่พวกคนในเมืองนะครับผมอ่า แต่รู้สึกว่าน้ำจะ น้ำในนี้น้ำในสระนี่สงสัยไม่มีครับเราจะแห้งไปหมดแล้ว <laughs> ไปครับเอา ขึ้นครับสิ เอา ขึ้นสิขึ้นเออไปสิ อ่าก็จะเป็นไว้พักผ่อนนะครับอ่า ไปครับเราไปดูชั้นบนกันดีกว่านะครับอืม อ่า ห้องนี้ก็จะมีห้องฟิตเนสส่วนตัวด้วยครับเอาไว้ออกกำลังกายอ่า ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะเออเขาก็แบบ ไปออกข้างนอกก็กลัวจะเสี่ยงโรคนะครับก็นี่เลยครับ มีฟิตเนสอยู่นะครับ เอาแล้วเอาแล้วเริ่มเล่าเรื่องแล้วผมไปเดินไปต่อ อ่าอ่าคฤหาสน์นี้เราสามารถ save ได้เหมือนเปลี่ยนแบบเป็นบ้านเราด้วยครับอ่ามันมีที่ save ด้วยนะเข้าไป อ่า save อันแรกไปเลย อ่าโอเคนะครับอ่าสามารถ save ได้นะครับพอ save มาอีกทีแม่งก็มืดนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ก็จะเป็นแบบ แม่งผู้คุณแม่งก็ไปหลับไปนอนกันนะครับผมแม่งมามานั่งกันอยู่นั้น <laughs> เฮ้ยแล้วเหมือนว่ามีคน ตก ตกสระด้วยนะ <laughs> ผู้หญิงคนนั้นมันรู้สึกว่าจะเดินตกสระไปนะครับอ่าตรงริมระเบียง ก็จะเห็นวิวด้านล่างนะครับอ่าสุดยอดไปเลยอะ ไปนะครับ อ้าวไปที่ประตูประตูนี้ เดินไปครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับอ่าจะเป็นแบบ เหมือนห้องหลังบ้านของเราอะไม่มีอะไรแต่ด้านบนก็จะมี อ่าด้านบนก็จะเป็นอ่าที่จอดฮอนะครับอ่าด้านบนก็มีจะมีที่จอดฮอด้วยนะ อ่าฮอต่างๆก็เราก็สามารถขับได้ปกติครับไม่มีอะไร อ่าบริเวณ อ่าเราสามารถขับได้ปกตินะครับ มันไม่ได้เป็นแค่ฉากเฉยๆนะอ่าแต่ก็จะมีฮอมาด้วยอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เย้ อ่าก็เดี๋ยวเราไปดู เออขั้นตอนเดี๋ยวลืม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 บอกนะครับ <laughs> อ่า location ก็จะอยู่ประมาณ อ่าบริเวณตรงนี้แหละ อ่าตรงนี้แหละครับอ่า ตรงที่ผมกระพริบสีแดงไว้นะครับอ่า location อยู่บริเวณนี้นะครับอ่าโอเค งั้นเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันกันเลยนะครับ เรามาดูวิธีการลง mod อ่าคฤหาสน์ VIP กันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผม อ่าพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมทั้งสามแอปนี้ไว้นะครับแอป จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู แอป ที เอ ดี ทู แล้วก็แอป แตกไฟล์นะครับผมแอปแตกไฟล์นี่ผมจะไม่บังคับนะครับถ้าเกิดใครใช้ไปแล้วก็จะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบาย ส่วนถ้าเกิดใครใช้แล้วกลัวงงก็ใช้แอปตามผมก็ได้นะครับอ่า ทั้งสามแอปนี้ก็มีโหลดที่ที่ใต้คลิปผมนะครับโอเค พอดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์ MediaFire เวลาดาวน์โหลดจาก Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่าเข้ามาแล้วเจออ่า mod คฤหาสน์ VIP นะครับผมขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดจิ้มไปที่ไฟล์ mod คฤหาสน์ VIP นะครับ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าโอเคนะครับ พอเราแตกไฟล์มาเสร็จเราจะได้อ่าแฟ้ม mod คฤหาสน์ VIP มานะครับผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มเราก็จะเจออยู่ทั้งหมดอ่าสามแฟ้มกับอีกหนึ่งไฟล์รูปภาพนะครับ ไฟล์รูปภาพไฟล์ ไฟล์รูปภาพก็จะเป็นไฟล์ location จุดที่ตั้งของคฤหาสน์ของเรานะครับ ก็จะอยู่ประมาณติดติดกับทะเลหน่อยนะครับอ่าตรงที่ผม mark เอาไว้นะครับ อันนี้ไว้สำหรับท่านที่อ่าไม่ต้องการที่จะแบบไปดูคลิปผมนะเออก็มาดูในนี้ก็ได้นะครับ ผมได้แคปภาพมาไว้ให้แล้ว โอเค ก็จะเป็นประมาณประมาณนี้นะครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game GTA SA นะครับอ่าพอกดค้างเสร็จจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ ห้า นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเองอ่าจากนั้นก็ให้เรากดให้เรากดไปที่ปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับอ่ากดอีก จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียวอ่าโอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เราออกออกออกจากแอปนี้ไปเลย จากนั้นก็เข้าไปที่แอป จี ที เอ Img Tool นะครับผม แอปนี้ก็มีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะอ่ากด Open img ไปเลย จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com Rockstar Game จี ที เอ เอส เอ จากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ จากนั้นก็เข้าไปที่ TexDB จากนั้นก็เข้า จากนั้นก็เลือกไปที่ จี ที เอ สาม จุด img นะครับอ่าพอเลือกเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุดด้านบนนะครับอ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ add file with apex อ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่แฟ้มที่สองนะครับอ่ากดไปอีก กดไปอีก กดไปอีก กดไปอีกอ่าจนมันถึงเจอจนมันถึงหน้าแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่อ่าแฟ้ม mod คฤหาสน์ VIP อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ img ทู นะครับอ่าจากนั้นให้เรากดเลือกไปที่สองไฟล์นี้นะอ่ากดเลือกพอเลือกเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุดด้านบนนะครับอ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ reboot อ่าแล้วก็ลองมา reboot ไฟล์สักครู่นะครับ
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run.
อ่าก็โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เราออกจากแอปนี้ไปเลยนะ จากนั้นก็เข้าที่แอป ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับผม แอปนี้ก็มีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะ โอเค ก็จากนั้นก็กดปุ่มสีชมพูวงกลมด้านล่างนะครับ อ่า จากนั้นก็มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เรากดไปที่รูปบ้านที่ขวามือบนสุดนะครับ รูปบ้านหรือ home นั่นเอง กดไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าพอกดเซฟก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผม จากนั้นให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com Rockstar Game จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ จากนั้นก็เข้าไปที่ TexDB อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ สาม อ่า จากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับอ่าพอติ๊กเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ อ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกสสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ from image อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สามนะครับ อ่าโอเคนะครับไม่ว่าใครจะขึ้นเป็นหน้ายังไงก็ช่างนะครับ อ่าให้ท่านผู้ชมกดไปที่เครื่องหมายปุ่มย้อนกลับที่ซ้ายบนสุดนะครับอ่าผมจะชี้ลูกศรสีแดงบอกนะครับอ่าใช้ซ้ายบนสุดนะครับกดไปเลยนะครับ อ่ากดไปอีกกดไปอีกกดไปอีกอ่ากดจนมาถึงหน้าแบบนี้นะครับเมนูกดให้มันเป็นหน้าเมนูแบบนี้นะครับโอเค จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod คฤหาสน์ VIP จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม ที เอ็กซ์ ดี ทู อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มแรกนะครับ with alpha อ่าจากนั้นก็ให้เรากดจิ้มไปที่ไฟล์รูปนะครับอ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกแล้วนะอ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมายถูกด้านบนขวามือนะครับผมด้านบนสุดเลยขวามือ อ่ามันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ overwrite อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าผมจะเลือกเป็นคำสั่งที่สองแล้วนะอ่าปุ่มวงกลมสีชมพูก็จะย้ายลงมาอยู่ที่สองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรา ให้ท่านผู้ชมเอาเครื่องหมายถูกทั้งสองคำสั่งข้างล่างออกนะครับ ตรงที่ผมอ่าวง วงสี่เหลี่ยมสีแดงไว้นะครับอ่าเอาเครื่องหมายถูกนะออกนะอ่าอ่าโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่อ่าปุ่ม ปุ่มรองสุดท้ายนะครับแต่มันจะอยู่ทางขวามืออ่าเดี๋ยวผมจะชี้ลูกศรสีแดงชี้ไว้นะครับอ่ากดตรงที่ ผมชี้ลูกศรสีแดงชี้ไว้นะครับอ่ากดปั๊บอ่ามันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่ ห้าหนึ่งสองนะครับอ่าเลือกไปโอเคจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มโอเคนะครับ อ่าจากนั้นก็รอสักครู่นะครับผม อ่าก็กดโอเคไปเลยนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ ปุ่มบวกสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ from image อ่าจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สี่นะครับ อ่าโอเคนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เรากดไปที่อ่าปุ่มย้อนกลับที่ซ้ายมือบนสุดนะครับอ่ากดไปที่ปุ่มย้อนกลับที่ซ้ายมือบนสุดนะ อ่าโอเคนะครับพอกดแล้วก็ ก็มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เรากดไปที่แฟ้มที่สองนะครับอ่าแฟ้มที่สองเข้าไปที่แฟ้มที่สอง อ่าจากนั้นก็ให้เรากดอ่าจิ้มที่ไฟล์รูปภาพทั้งหมดเลยนะครับอ่าจิ้ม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 อ่าพอจิ้มเสร็จ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มเครื่องหมายถูกด้านบนขวามือบนสุดเลยนะครับอ่า พอกดเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่ คำสั่งที่สองนะครับ overwrite อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าอ่าผมจะเลือกเป็นคำสั่งที่สองแล้วนะอ่าปุ่มวงกลมสีชมพูก็จะย้ายลงมาอยู่คำสั่งที่สองนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชม เอาเครื่อง เอาเครื่องหมายถูกนะครับ สองคำสั่งที่ผมอ่าวงสี่เหลี่ยมสีแดงเอา ไว้นะครับ อ่าเอาออกนะครับอ่า อ่าโอเคนะครับทุกคนเห็นไหมว่าผมจะเอาออกแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เรา กดไปที่อ่า เลือกไปที่อ่าคำสั่งสุดท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะชี้ลูกศรสีแดงชี้บอกนะครับว่ากดตรงบริเวณนั้นนะครับ อ่ากดปั๊บมันก็จะขึ้นเป็นเลขแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เราเลือกเลือกไปที่ ห้าหนึ่งสองเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคนะครับจากนั้นก็ให้เรากดปุ่มโอเคได้เลยนะครับ อ่าเราก็รอมันสักครู่นะครับมันกำลัง import ไฟล์อยู่ อ่า <laughs> mod นี้มันก็จะอาจลงครั้งแรกมันจะอาจดูซับซ้อนหน่อยนะครับอ่าแต่ผมก็จะสอนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่มันจะละเอียดได้นะครับ ถ้าละเอียดกว่านี้ก็คงต้องไปใช้รถบดแล้วแหละอ่า อ่าก็โอเคแล้วครับจากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคได้เลยเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการ อ่าลง mod อ่าคฤหาสน์ VIP นะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเอ่อถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ